สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปดูงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองชุมพรที่จังหวัดชุมพรครับ มีตั้งแต่วันที่ 23 แล้วก็วันสุดท้าย 31 เดือนเนี่ยครับ งานนี้มีของดีมากมายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณพิรศักดิ์หินเมืองเก่ามาเป็นประธาน แล้วก็โชว์ของดีอย่างหนึ่งก็คือทุเรียนหมอนทองชุมพรครับ ผู้ว่าแกะโชว์เลยว่าของเขาดีจริงๆครับ ดูครับนี่ครับแกะสำเร็จแล้ว งานนี้ครับใครชอบผลไม้นี่พลาดไม่ได้ทีเดียว และสีสันของงานคราวนี้มีการแข่งขันชูชกชิงแชมป์โลกครับ แข่งขันรับประทานครับชูชกเป็นสัญลักษณ์ของการรับประทานอยู่แล้วครับ ดูนะครับไม่จำกัดเพศและวัยครับแข่งด้วยกันได้หญิงชายฝรั่งไทยแอฟริกาครับ แข่งขันแบ่งเป็น5ด่านครับด่านแรกนั้นรับประทาน กล้วยเล็บมือนางคนละ2หวีครับ นี่ครับ ฝรั่งเอเชียแอฟริกาทานเหมือนกันหมด จบจากกล้วยอย่างทุลักทุเลแล้วครับ ต่อไปครับมังคุด1กิโลกรัม จบจากมังคุดเป็นเงาะครับ1กิโลเหมือนกัน สุดท้ายครับลองกองอีก1กิโล จบลองกองแล้วครับต้องเป่าลูกโป่งให้แตกด้วยถึงจะสมบูรณ์ครับ นี่ครับชูชกจากประเทศไทยชนะไปแล้วครับ ตามมาด้วยผู้เข้าแข่งขันจากทวีปแอฟริกาครับ ส่วนจากยุโรปครับยังติดที่ด่านลองกองอยู่เลยครับอีกนานทีเดียวกว่าจะถึงลูกโป่ง จากชุมพรใต้ต่อไปนะครับไปที่นครศรีธรรมราชไปชมการแข่งขันนครเกมครับกีฬาใหญ่ของชาวนครนะครับ23 อำเภอประชันฝีมือกัน วันเปิดนั้นยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆครับ และไฮไลท์ของพิธีเปิดก็คือการจุดคบเพลิงครับ
ประวัตินักกีฬาวิ่งครบ
คนสุดท้ายคราวนี้มาเป็นคนคู่ครับสุดยอดนักกีฬาของเมืองนครครับ
และสำหรับประวัตินักกีฬาวิ่งครบเพลิงคนที่หนึ่งนายจิรยุทธแก้วมี
วิ่งเข้ามาแล้วครับมีการอ่านประวัติทั้งสองคน แต่เนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นมีประวัติทางด้านการกีฬานั้นยาวมากครับ วนรอบสนาม3รอบแล้วครับ มาถึงหน้าคบเพลิงครับ
กีฬา เป็นตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ยังจุดไม่ได้เพราะว่า โฆษกสนามยังอ่านประวัติไม่จบ
ที่จังหวัดนครราชสีมานครศรีธรรมราช
ต้องยืนคอยนานทีเดียวครับ
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เสร็จแล้วครับ การจุดคบเพลิงจึงเริ่มขึ้น ดูนะครับทั้งพลุทั้งดอกไม้ไฟนั้นมายิ่งใหญ่ตระการตา
นครเกม เป็นตัวแทนจังหวัดนคร กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดนคร
ส่งท้ายไปที่จังหวัดชัยภูมิครับเทศกาลดอกกระเจียวบานตั้งแต่มิถุนากรกฎาคมจบที่สิงหาคมนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ สัปดาห์สุดท้ายนั้นดอกกระเจียวก็เหลือเท่านี้ครับ เจ้าหน้าที่ของอุทยานไทรทองอยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวบอกว่าที่นี่ครับสวยไม่แพ้อุทยานป่าหินงามที่อำเภอเทพสถิต
เป็นอุทยานไทยทองครับ
และหลังจากดอกกระเจียวหมดไปแล้วครับ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ครับทิ้งไว้แต่ความทรงจำแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับทิ้งไว้ที่เจ้าของเขาไม่อยากได้เลยก็คือเนี่ยครับ ป้ายทะเบียนรถครับ
จะถาม
เต็มไปหมดเลยครับ หลายจังหวัดหลายภาคครับ ถามว่าป้ายเหล่านี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คำตอบก็คือมาที่อุทยานไทรทองนั้นจะต้องข้ามห้วยครับ พอขับรถข้ามห้วยครับลุยน้ำทะเบียนหลุดสิครับหลุดแล้วเจ้าของหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ของอุทยานครับงมกันมาได้ก็ประกาศหาเจ้าของว่าให้กลับมาเอา ปีนี้หรือปีหน้ากลับมาได้เลยครับ
ขอให้มารับ ป้ายทะเบียนท่านกลับ
และมีบางคนเล่นตลกนะครับบอกว่าเนี่ยครับป้ายบอกว่า1กยครับ803โอ้โห1กย1กันยายนใกล้จะถึงแล้ววันหวยออกด้วยครับ
ทุกคนเลยนะครับ
ทีมงานข่าวนอกลู่บอกว่านี่ไม่ใช่ใบหวยนะครับเขาเล่นตลกกัน และมีอีกคนหนึ่งบอกว่านี่ครับมีบนด้วยครับ
อันนี้บนครับศรีสะเกษครับ7488ครับ
7488แท้จริงแล้วอักษรบนนะครับไม่ได้บอกว่าบน 7488
จะได้มาเข้าช่องนี้ครับขอให้มารับป้ายทะเบียนท่านกลับทุกคนด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ข่าวนอกลู่ไม่ได้ใบ้หวยครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่